สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสติดแบงค์นะครับ วันนี้คืนวันอังคารนะครับ มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่ เลือกมาฝาก แฟนๆกัน 1 คู่นะครับ เป็นฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปรอบเพลย์ออฟแล้วนะครับ เป็นการพบกันระหว่าง FC โคเปนเฮเกนนะครับ ทีมแกร่งจากเดนมาร์ก วันนี้จะเจอกับแทรบซอนสปอร์นะครับแชมป์ลีกของตุรกีนะครับโคเปนเฮเกนปีนี้ฟอร์มในช่วงออกสตาร์ทต้นซีซั่นต้องบอกว่าไม่ค่อยดีนักนะครับ เพราะเขาเล่นในเกมลีกไปแล้ว 5 นัดนะครับ เพิ่งมีเพียงแค่ 6 แต้มเท่านั้นเองนะครับเพิ่งชนะเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นครับถือว่าเป็น ผลงานที่ค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะครับ เกมนัดล่าสุดนั้นเล่นในลีกแพ้คาบ้านต่อแลนเดอร์ 1-3 นะครับ ในขณะที่แทรบซอนสปอร์นะครับแชมป์ลีกของตุรกีออกสตาร์ทได้อย่างสวยงามนะครับในลีกชนะมา 2 เกมติดนะครับชนะอิสตันบูลสปอร์ 2-0 แล้วก็นัดล่าสุดเอาชนะฮาตายสปอร์ 1-0 นะครับก่อนหน้านั้นก็เล่นในฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์คัพถล่มชิวาสปอร์ไปทั้งหมด 4-0 นะครับก็จะเห็นว่าฟอร์มของทีมเยือนนั้นดูดีกว่าชัดเจน อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือว่าแทรบซอนสปอร์นั้นเกมรับดีมากนะครับ3 นัดที่ผ่านมานะครับที่เล่นในเกมลีกอย่างเป็นทางการนะครับพวกเขายังไม่เสียประตูนะครับวันนี้เจอกับโคเปนเฮเกนนะครับซึ่งอย่างที่บอกผลงานไม่ค่อยดีนักนะครับ เกมรับไม่ค่อยนิ่งเกมรุกอาจจะดูดุนิดนึงแต่ว่าเกมรับนั้นไม่ดีเลยนะครับวันนี้เจ้าถิ่นนะครับไม่มีไมเคิลซานโตสนะครับ3ตัวรุกวันนี้ก็จะเป็นโมเมดตารามี่นะครับเป็นตัวทีเด็ดในแนวรุกนะครับในขณะที่ทีมเยือนวันนี้ขาดตัวหลักอย่างมาลิกฮัมซิกนะครับบูโน่เปเรสนะครับเซอร์คานอาซานแล้วก็ฮูเซยินเติร์กมานนะครับนักเตะพวกนี้ มีปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับแต่ว่าแนวรุกก็จะมีพวกคอเนลิอุสแล้วก็เทเซเก้นำทัพนะครับคู่นี้แน่นอนโคเปนเฮเกนได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกปีนี้พวกเขาผลงานในลีกไม่ดีเสียประตูง่ายไปนิดนึงนะครับบวกกับแทรบซอนสปอร์วันนี้มาเน้นเกมรับรอโต้กลับนะครับแฮนดิแคปเปิดมาแพงเลยนะครับครึ่งลูกลบน้ำปปบวกน้ำกัดฟันรองครับวันนี้ผมเชื่อว่าแทรบซอนสปอร์สู้ได้ด้วยเกมรับที่ดูเหนียวแน่นกว่านะครับมีโอกาสที่จะบุกมายันเสมอโคเปนเฮเกนได้ก่อนในนัดแรกนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุข ในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ